สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่นะ ก็ ID Line นะคะ komonwan2519 KOMONWAN2519 ค่ะ ตะกร้าแรกจะเป็นตะกร้าราคา 25 บาทนะคะ ก็มีหลายแบบนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นพวกปังแผ่น อันนี้เป็นปังแผ่นแพนด้า แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เป็น bun อันนี้เป็นบัตบันนะคะ ที่มาเยอะก็จะเป็นหน้าแมวมินิแบบนี้นะคะ แพนเค้กค่ะ บัชบันแบนค่ะ อันปังแมน บันเมลอนค่ะ แล้วก็ปังแผ่นหน้าตลก ข้าวโพด บัตบันแบนโดนกัด บันธรรมดา บิสกิต หอยเชลล์ โดนัทคิตตี้ ปังยาว มาร์ชเมลโล่คิตตี้ค่ะ แพนด้าบัน ซูชิ ก็อันนี้คร่าวๆแต่ละอย่างก็มีหลายแบบหลายสีนะคะ ก็ทักมาขอดูรูปกันก่อนนะ ก็อันนี้จะเป็นไซส์มินิหมดเลยค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นตะกร้าราคา 30 บาทกับ 40 บาทค่ะ 30 บาทก็จะเป็นพวกปังแผ่นนะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นมิกกี้ อันนี้นิ่มมากๆนะคะ ปังแผ่น 30 บาทจะเป็นพวกมีแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ราคา 30 บาท ปังแผ่นมินเนี่ยนค่ะ มีหลายสีนะตรงขอบ ปังแผ่นมินเนี่ยนแนวนอน แล้วก็มีหลายสีนะ ต่อมาราคา 40 บาทก็จะเป็นพวกไอติมค่ะ ก็จะมีเป็นแบบไอติมโคนกับไอติมหมี ก็พวกไอติมนี่มันจะมีหลายสีมากเลยนะคะ ราคา 40 บาทนะ ส่วนไอติมหมีก็ราคา 40 บาทเหมือนกันนะคะ มีหลายสี มีครบทุกสีเลยนะ ก็ทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ราคา 40 ไอติมราคา 40 ปังแผ่นราคา 30 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นราคา 50 บาทค่ะ ชิ้นแรก แบบแรกก็จะเป็นปังเนยสดหรือปังก้อนค่ะ มีหลายชิ้นนะคะนี่ เยอะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโลกระต่ายนะคะ อันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกัน สตรอเบอรี่ค่ะ มีแบบมีช็อกโกแลตกับไม่มีช็อกโกแลตนะ นิ่ม slow ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นทาร์ตไข่ค่ะ อันนี้คนถามเยอะมากนะคะ จะเป็นซาลาเปาเข้ามาใหม่แล้วนะคะ มีแพ็กเกจด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไอติมวิปครีมแบบนี้นะคะ บันหน้าตลกค่ะ บัชบัน ค่ะ ก็ตะกร้าราคา 50 บาทนะคะ ก็จะมีหลายแบบเหมือนกัน หลายสี แล้วก็มีหลายชิ้นนะคะ สโลว์แล้วก็นิ่มเกือบทุกชิ้นนะ ส่วนราคา พวกราคา 25 30 40 ก็นิ่มสโลว์เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตะกร้าต่อไปค่ะ ตะกร้านี้จะเป็นราคา 60 ค่ะ บาทค่ะ แบบแรกจะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นแท็กแบบนี้นะ ก็มีหลายสีนะคะโดนัทคิตตี้ ต่อมาก็เป็นโดนัทคิตตี้เหมือนกันค่ะ แต่มันจะทรงมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็คนละโรงงานกันนะ คนละแท็กนะคะ เราจะให้ดูเปรียบเทียบความต่างนะ ก็นี่นะ หน้าตาแท็ก ก็บอกด้วยนะว่าเอาโดนัทคิตตี้แบบไหนนะคะ ก็นิ่ม slow พอๆกันเลยนะ และแต่ว่าจะชอบแบบมีเกล็ดหรือแบบมีลายนะคะ ต่อมาจะเป็นพวกไข่ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่2ฟองนะคะ ฟองแรกจะเป็นกุเดทามะนะคะ กุเดทามะทั้ง2ฟองเลยนะ แบบแรกมันก็ลายต่างกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นต้นหอมค่ะ อันนี้มีแพ็กเกจนะ มีหลายสีนะคะ นี่ค่ะมี3สี แต่ละสีก็มีหลายชิ้นนะ ต่อมาจะเป็นครัวซองค่ะ มีหลายชิ้น อันนี้ตะกร้านี้ราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ แล้วก็มีหลายชิ้นนะแต่ละแบบนะคะ ก็มีหลายสีด้วยนะ ตะกร้าต่อมาจะเป็นตะกร้าราคา130 บาทนะคะ ก็มีเยอะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ แบบแรกก็จะเป็นปังยาวแบบเกลียวนะคะ มีแพ็กเกจนะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นปังยาวนะ สโลนะคะ มีหลายชิ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะล็อตนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นปังปอนค่ะ อันนี้เป็นไซส์มินินะ สโลมีหลายชิ้นค่ะ รอบนี้จะมีซอสสีขาวให้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นโรตีโทสค่ะ อันนี้มี2ชิ้น ต่อมาจะเป็นแพนด้าบันนะคะ อันนี้มีหลายหน้าหลายสีมากๆเลยนะคะ แพนด้าบันจัมโบ้ ต่อมาจะเป็นโดนัทคิตตี้จัมโบ้นะคะ อันนี้เป็นของแท็กแบบนี้นะ บาเชนสีชมพูสวยมากนะคะ สโลมีหลายชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังแผ่นค่ะ อันนี้เนื้อ soft มากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแมวนะ เหลือชิ้นเดียวแล้วค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ มีไส้ด้วยนะคะ ขนมปังค่ะ มีหน้านี้ หน้านี้นะคะ แล้วก็หน้านี้ค่ะ มีแพ็กเกจนะ มันจะนิ่มๆค่ะ วอฟเฟิลคิตตี้ค่ะ แท็ก ball chain สีทองด้วยนะคะเอ้ย สีชมพูนะคะ จัมโบ้บันเมลอนค่ะ ครีมพับคิตตี้ค่ะ มาสีละ2ชิ้นนะคะ จะเป็นแท็กแบบนี้ สีละ2ชิ้นนะ ต่อมาก็จะเป็นกล้วยเด้งค่ะ มีหลายชิ้นนะคะ อันนี้มันติดถุงนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นฉลามเด้งค่ะ จะมีเท้าคนเด้งออกมานะคะ ค่ะ พวกที่รีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ราคาชิ้นละ130 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้าใหญ่นะคะ อันนี้มันจะมีหลายชิ้นมันหนามากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆรีวิวตั้งแต่ชิ้นแรกนะ ซาลาเปา100 บาท ไส้กรอกยืดไม่แท้ไม่มีแพ็กเกจ200 บาท กล้วยยืด200 บาท พีน้ำชิ้นสุดท้าย100 บาท ไอติมมีหลายสี100 บาท มีหลายสีนะคะ เห็ดยืด200 บาทค่ะ จะมีเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ รองเท้าคาปิ200 บาท อันนี้ไม่แท้นะคะ แต่ว่ามันมีแท็กแต่เป็นแท็กไม่แท้นะคะ200 บาท โบคิตตี้ชิ้นละ150 บาทค่ะ สโลนะคะ ก็จะเป็นแท็กแบบนี้ แพนด้าบอล100 บาทค่ะ เป็นไซส์มีเดียมค่ะ คิตตี้นะคะ อันนี้ราคา150 บาทค่ะ มี2สี ต่อมาก็จะเป็นเค้กนะคะ อันนี้จะแต่ละแบบก็จะมีหลายชิ้นนะ นี่นะเป็นมะนาว สตรอเบอรี่ กีวี แล้วก็แตงโมค่ะ อันนี้จะนิ่มมาก แล้วก็ slow นะคะ ราคา100 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังยักษ์นะคะ มาเข้ามาแล้วมีถามเยอะมากนะ ขนาดยักษ์มากๆเลยนะคะ ก็มีอยู่2ชิ้นค่ะ เป็นสีเข้มกับสีอ่อน ราคาชิ้นละ300 บาทค่ะ ไก่โทริราคา200 บาทค่ะ ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดแล้วก็แครอทค่ะ อันนี้น่าจะยืดได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสโลว์มาก แล้วก็นิ่มมาก บีบมันเราชอบมากเลยนะคะ มันบีบมันมากๆเลยค่ะ แต่ละอย่างก็มีหลายชิ้นนะคะ ต่อมานะคะ แบบสุดท้ายก็จะเป็นของเล่น เราขอรีวิวเป็นของเล่นนะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนที่แปะกับกระจกนะ ไม่ก็ปลาแบนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้มันจะ แพ็กเกจแบบว่า น่ารักดีนะคะ บีบไปมันคล้ายๆกับสลามค่ะ แต่ว่าเหมือน มันไม่คือนะคะ เป็นสลามไข่ดาวประมาณนั้นเลยค่ะ ก็อันนี้แค่ 20 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ ราคาถูกบีบได้ด้วย 20 บาทนะคะ ก็ใครที่ อยากจะเก็บเงินซื้อสกุชชี่นะคะ ก็ซื้ออันนี้ไปบีบเล่นกันก่อนก็ได้นะ มีหลายหน้ามากๆเลย บีบมันนะคะ บอกก่อน นี่เป็นกระดูก ปลาหมึกนะคะ มีหลายหน้ามาก แล้วแบบ น่ารักนะคะ มันจะใสๆ ดีๆเหมือนแมงกะพรุนเลยค่ะ ก็อันนี้แนะนำนะคะ 20 บาทราคาถูกเอาไว้บีบได้นะ สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ 20 บาท ต่อมาอันนี้จะเป็นตู้ปลาค่ะ รอบที่แล้วขายดีมากเลยนะคะ รอบนี้ขายชิ้นละ 60 บาทค่ะ ก็จะมีสีตามนี้เลยนะ มันไม่ใช่แค่บีบไปอย่างนี้นะ ถ้าแกะออกมามันจะเป็นน้ำมันนะคะ เวลาบีบทีนี่มันแบบลื่นมือมากๆเลยนะ ก็ น่าเล่นเล่นมันมากๆเลยนะคะ มีตามนี้เลยชิ้นละ 60 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้มาใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นตู้ปาบอลนะคะ แต่มันจะบีบไม่ได้เหมือนตู้ปลาที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้ แต่มันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันมีไฟนะคะ เวลามันไปเด้งกับพื้น เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ นี่นะคะ ไฟจริงสวยมากเลยนะ มันจะเป็นไฟนะคะ นี่ แสบตามากเลย น่ารักมาก แล้วก็ข้างในก็จะมีลูกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ มันจะมีเห็นไหมเป็นลูกกระดิ่งข้างในด้วย น่ารัก เป็นปลา แล้วก็จะเป็นเกล็ดๆ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เวลาซื้อไปนะ สีจริงมันจะสวยกว่าในนี้เยอะแยะเลยนะคะ สีแบบใสๆเลยนะคะ เหมือนอยู่ในทะเลอะไรอย่างนี้ ก็อันนี้จะเป็นสายนะคะ เราเอาไว้ผูกเวลาเล่นก็ปล่อยไปประมาณนี้นะ ก็ น่ารักมากๆ อันนี้มาใหม่นะคะ มีไฟด้วย อันนี้ 40 บาท อันนี้ 60 บาท อันนี้ 20 บาทค่ะ นี่นะคะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลย แต่ก็อันนี้อยู่นี่ โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ ID Line ค่ะ komonwan2519 ก่อนทักถามผู้ปกครองก่อน ต้องให้ผู้ปกครองอนุญาตก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รับจองเก็บเงินให้ครบก่อนค่อยสั่งนะคะ ก็รีบมาซื้อกันเยอะๆนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ